สวัสดีครับวันนี้เราก็มารู้จักกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ขอบล่างฟันหนูหรือว่า ขอบล่างขีดนะครับ พิมพ์หลวงวิจิตรนะครับ จริงแล้วหลักฐานการสร้างนะครับของพระสมเด็จ ขอบล่างฟันหนูนี้ก็น่าจะอยู่ที่ช่วง ราวๆปี 2379 นะฮะถึง 2387 บ้างก็ว่าถึงราวๆอยู่ที่ 2401 นะฮะประมาณนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ พิมพ์ค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้เก่าแน่นอนครับ เป็นของทวดให้พ่อพ่อให้ปู่ปู่ให้ย่าตายายมาครับหลังนี้เป็นหลังคลื่นนะฮะหรือหลังกระดานนะครับที่ว่ากันลงรักนะครับพิมพ์นี้ถูกลงรักปิดทองไว้นะครับ เนื้อก็ จะมีการแตก พรานนะครับหรือแตก ประมาณจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับปลายนิ้วมือเห็นไหมฮะ มีขีดนะครับอันนี้เรียกว่าขอบล่างขีดหรือขอบล่างฟันหนูนะครับจะมีทุกองค์นะครับ เกรดก็จะเรียวเล็กนะครับโยไปทาง ซ้ายขององค์พระนะครับนิดหนึ่งนะครับ เนื้อแห้งนะครับมีความหนึบแกร่งนะครับ ดูแล้ว สวยงามนะครับตรงนี้ การตัดขอบนะครับ ขอบข้างนะครับ ชื่อว่าสวยนะครับ เรื่องของพุทธคุณไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นยังไง สุดยอดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของพุทธคุณ ทันยุคของปู่โตแน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองใช้กล้องส่องดูนะไม่รู้ว่าจะชัดแค่ไหนนะครับ เห็นไหม ก็จะมีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ กรอบกระจกสวยงามครับ อยู่ด้านหลังครับ การันตีนะครับตรงนี้ มันก็เป็นความโชคดีนะครับของ พระ รุ่นใหม่ๆนะครับเซียนรุ่นใหม่ๆที่ เก็บสะสมไว้นะครับ ก็เซียนรุ่นเก่าๆก็ถามว่า อยู่ในกลุ่มไหมก็เป็นกลุ่มครับนิยมหรือไม่นิยมแต่พระเซียนเก่าๆก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับไม่ต้องถามถึงครับ ของเซียนนี้ก็ใช่ว่าจะแท้หมดนะครับ นี่ฮะดูความยุบย่นนะครับ การตัดขอบนะครับ องค์พระนะครับมีการ ยุบตัวนะครับ โอเคนะครับสวยงามนะครับ สนใจก็ ทักมาได้นะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ